CPU Ryzen 9 9950X และการ์ดจอ RTX 5060 ในราคาเพียง 73,900 บาท ที่ร้าน C.S.IT System ค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ร้าน C.S.IT System ก็มีคอมประกอบพร้อมใช้งานนะคะ มาในโทนสีขาวนะคะ วันนี้ก็จะนำเสนอเป็น CPU Ryzen 9 นะคะ 9950X ตัวนี้ 16 Core 32 Thread นะคะ เมนบอร์ดนะคะ ในชุดนี้ก็จะเป็นเมนบอร์ดของแบรนด์ ASUS นะคะ ROG Strix X870-A Gaming Wi-Fi นะคะ เป็นเมนบอร์ดรองรับแรม DDR5 นะคะ มีทั้งหมด 4 ช่องแรม แล้วก็สามารถที่จะใส่แรมได้สูงสุดถึง 192 กิกนะคะ จากแบรนด์ ASUS ค่ะ แรมในชุดนี้นะคะก็จะเป็นแรม 64 กิกนะคะ ของแบรนด์ Kingston Fury นะคะ ตัวละ 32 กิกนะคะ bus 5,600 นะคะ เราใส่ 2 ตัวก็เป็น 64 กิกนะคะ ส่วน SSD M.2 ตัวนี้นะคะ จะเป็นตัว PCIe 5 นะคะเวอร์ชัน5.0 ตัวนี้1 เทราไบต์นะคะ read เร็วอยู่ที่ 10,000 นะคะ แล้วก็ write อยู่ที่ 8,400 นะคะ ก็ถือว่าตัวนี้ read ได้เร็วเร็วมากๆเลยนะคะ จากแบรนด์ Corsair ค่ะ ตัวนี้รุ่น MP 700 นะคะ ก็สั่งซื้อได้นะคะตัวนี้ค่ะ ส่วนการ์ดจอในชุดนี้นะคะ ก็จะเป็นการ์ดจอ RTX 5060 8 GB นะคะ จากแบรนด์ Galax ค่ะตัวนี้ พอมาถึงเรื่องของตัวเคสนะคะ เคสก็จะเป็นเคสของแบรนด์ SAMA นะคะ V-Nature นะคะ จะเป็นเคสสีขาว เคสตัวนี้จะให้พัดลมมาทั้งหมด 4 ตัวนะคะ ด้านหน้า 3 ตัวและด้านหลัง 1 ตัวก็เป็นเคสที่สีขาวสะอาดสวยงามนะคะ แล้วก็มีช่องใส่ power supply ให้เรียบร้อยนะคะ ก็โดยรวมก็ถือว่าดูดีนะคะ แล้วก็ด้านในกว้างด้วยนะคะ ใส่การ์ดจอ 3 ตอนได้เลยนะคะ ใส่การ์ดจอ 3 พัดลมได้นะคะ หรือว่าจะใส่ชุดน้ำ3ตอนก็ได้นะคะค่ะสำหรับชุดนี้แล้วก็ power supply จะเป็นของแบรนด์ ASUS นะคะ ตัวนี้ Prime 750 เป็น power supply มาตรฐาน 80 Plus Gold นะคะ ก็คือถอดสายได้หมดเลยนะคะ เป็น full modular แล้วก็เป็น power supply สีขาวนะคะ ก็ประกอบมาอยู่ในเครื่องนี้แล้วนะคะ ก็เป็นสีขาวทั้งเซตเลยนะคะ เข้ากับเคสได้ดีนะคะค่ะ ส่วนของชุดน้ำนะคะ ตัวนี้เราจะเป็นสีดำนะคะ ชุดน้ำจะเป็นของแบรนด์ Cooler Master นะคะ สีดำก็เป็นซิงค์น้ำ2ตอนนะคะ 240L Core นะคะ จะเป็นชุดน้ำใส่ด้านบนของเคสได้เลยนะคะ ตัวนี้ ทั้งหมดนี้นะคะประกอบให้พร้อมใช้งานนะคะ ในราคาเพียง 73,900 บาทนะคะ ก็สั่งซื้อได้ที่ร้าน C.S.IT System นะคะ ทุกช่องทางนะคะ ลูกค้าทุกท่านนะคะที่สนใจก็สั่งซื้อได้นะคะ หรือลูกค้าท่านใดอยากจะปรับเปลี่ยน SPEC ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะ ฝากลูกค้าทุกท่านนะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากร้าน CS นะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ